เห็นว่าลูก โอ้ยเนี่ยน้ำดำคลืดเลยว่ะ
พายุ
ทำไมมันจะต้องทำเป็นสันเขื่อนแบบนี้ด้วยวะ
แนวกันคลื่นไง
เออทำไมมันไม่ทำแบบเป็นหาดทรายแบบ
ไม่ถ้าพูดว่าถ้าจะทำแนวคลื่นอ่ะทำไมไม่ออกไปทำตรง
หาด
ตรงกลาง
ไม่ ไม่หรอกคือมันต้องเกิดริมหาดอ่ะมันถูกแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่า พูดถึงมันมีมันมีวิธีอื่นอยู่ปักไม้ก็ได้
อู้
ปักไม้หรือทำอะไรก็ได้ที่มันกันทรายกันทรายหายอ่ะ ปักเหมือนเสาเข็มอ่ะแต่แต่แต่ใช้ไม้แทน เคยเห็นอยู่ทางใต้เขาทำมัน ตาลสามต้น คือแค่เนี้ยเหรอก็มี มีแค่เนี้ยเราก็เห็นกัน แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับนี่ไง
ตาลสามต้นนะ
น้องอาเธอร์สวัสดีครับน้องอาเธอร์
อือหือ
ขอดมหน่อย
สวัสดีครับอาเธอร์ซูเปอร์ไทยแลนด์บอกมาดิ
<laughs> อาเธอร์เองครับอาเธอร์เองครับ ดมดม
ดมดม เคยเห็นปะเนี่ยทะเลอ่ะเคยเห็นเปล่า เอ้ยอะไรร่วงวะ
อืม
สายอ่ะเกี่ยวให้หน่อยดิ
โทรไปอวดยาย
ว่า
ยาย
เห็นเปล่าลูกเนี่ย เห็นน้ำมันเนี่ย จับพ่อจะจับหนูโยนลงไปในน้ำแล้วหนูก็ขึ้นมาเองโอเคป่ะ ไป เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วนะ
อืมถึงไอ้นี่แล้วปัตตาเวีย
อาเธอร์
ปัตตาเวียรีสอร์ท ซื้อที่ไหนล่ะ
ยายยายได้ยินเป็น ยายได้ยินชื่อรีสอร์ทเป็นชื่อสับปะรดเหรอ
ไม่
สับปะรดปัตตาเวีย อันนี้มันเป็นรีสอร์ทปัตตาเวียมันอยู่ แถวแถวตรงต้นนี้เนี่ยแหละ ต้นต้นอะไรนะต้นตาลอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเลาะ ไปเรื่อยๆนะ เราจะเลาะไปทางนู้น เลาะไปตามถนนไปถึงเขาสามร้อยยอดนะเดี๋ยวจะค่อย
ยิ้มหวานหวานให้กล้องก่อนเนี่ย
ตอนเย็นเราก็จะ กลับกันมา มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงครับ